กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้บูมจักรเพชรวันนี้มากันที่โซบา วันนี้เรามีนัดกับพี่ท่านหนึ่งไว้นะครับ มีการคุยเรื่องธุระปะปังกันนิดหน่อยในการเช่าพระด้วยนะครับ ในการดูพระด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นบาร์ลับสุขุมวิท ยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นร้านไวน์ร้านหนึ่งที่มีชาวต่างชาติมาใช้บริการเยอะมากนะครับ แต่วันนี้เราเป็นคนไทยเราอยากจะมาดูซิว่าธุรกิจของคนไทยเนี่ยที่นี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วเขาขายอะไรนะฮะไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเรามากันที่โซบาแขกรับเชิญพิเศษวันนี้คือพี่เต้ครับพี่เต้ชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
ครับ รณวิทย์จุลชาตินะครับ เป็น partner ของที่นี่เอ่อ supply ไวน์ให้ให้ร้านนี้ครับ
อ่าร้านนี้เป็นร้านที่เปิดมานานยังครับพี่
เปิดมาประมาณสองปีครับ
สองปีซึ่งอยู่ในสุขุมวิทยี่สิบสี่
ใช่ครับ ตรงกลางสุขุมวิทยี่สิบสี่
ความตั้งใจแรกที่เปิดร้านตรงนี้หรือว่ามีธุรกิจตรงนี้กับกลุ่มเพื่อนหรืออะไรต่าง
ก็คือหาช่องทางขายของผมเป็นซัพพลายเออร์ผมกับเพื่อนผมก็เลยมาเปิดร้านเพื่อจะมีช่องทางการขายที่กว้างขึ้นฮะแล้วก็อยากได้ลูกค้าที่อยาก
ๆครับ เพิ่มขึ้นแล้ว
service ลูกค้าให้ดีขึ้น
ซึ่งไวน์ของที่นี่เป็นไวน์ที่พี่เลือกสรรมาแล้ว
ใช่ครับผมไปเยี่ยมไร่ทุกไร่เองทั้งหมดเนี่ยที่ไปมาทั้งหมดกว่าจะได้มาแต่ละอันเนี่ยน้อยมันเป็นไวน์ที่เขาเรียกว่าเป็นไวน์บูติคคือทำจำนวนจำกัดขายหมดทุกปีไม่ลงโฆษณาแล้วจะอยู่ในร้านมิชลินซะส่วนใหญ่
ครับ อื
ครับ
มพี่เต้ลงแรงลงกายลงใจกับเรื่องของไวน์เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ประมาณ สองพันสิบสาม ฮะที่เริ่มทำเพราะว่าจริงๆชอบอยู่แล้วผมเริ่มดื่มไวน์แก้วแรก หนึ่งเก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
ฮะศึกษามาตลอดก็
ความรู้สึกมันเป็นยังไง
คือมัน complement ให้อาหารรสชาติดีขึ้นอาหาร complement ไวน์ให้รสชาติดีขึ้นแล้วมันก็ทำลายร่างกายน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์มันแค่
อืม
สิบสาม สิบสี่ ทีนี้เหล้ามัน สี่สิบ มันกินเหล้าทุกวันมันเหนื่อยก็ถ้ากินดื่มไวน์ได้ก็ก็ก็ดีกว่า
อืม อันนี้คือสิ่งที่เราใส่ใจและสนใจในเรื่องตรงนี้มาตลอดจึงนำมาเป็นธุรกิจ
ใช่ครับ คือจริงๆผมชอบเป็นคนชอบทานอาหารพอมันชอบทานอาหารบวกอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไวน์มีมันก็เพิ่มอรรถรสทุกอย่างแล้วก็เราก็ชอบความมึนเมาก็คือของอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทำยังไงให้มันมีคุณภาพขึ้นก็เลยเห็นช่องว่างว่าเมืองไทยยังไม่มีไวน์พวกนี้เลยพวกที่เป็นแบบว่าเมื่อก่อนเมืองไทยมีแต่ไวน์เจ้าใหญ่ๆมีแต่ mass production ไม่มีของพวกนี้แล้วผมเรียนที่นู่นมาผมก็ได้มีโอกาสสัมผัสกับพวกไร่ไวน์นี่ผมก็เลยขอเข้าเป็น
อืม อืม ครับ
distributor
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยพี่บินไปเองเลย
ทุกไร่ครับ
ทุกไร่
ครับอิตาลีผมไปหนแรกอยู่ สี่สิบเอ็ด วันคนเดียวขับรถหาไร่ไปเรื่อยๆ
ทุกคนอาจจะมองว่าพี่เต้อยู่ในครอบครัวที่สบายมาก่อนหรือเปล่าอย่างนี้ไหม
ไม่ครับคือช่วงนั้นเรามีประสบการณ์คือเราโอเคอาจจะได้ไปเรียนหนังสือที่นู่น
ครับ
แล้วก็ใช้เวลาว่างคือผมไม่กลับไทยเลยใช้เวลา weekend ที่ว่างไปตามไร่ไวน์ต่างๆตามเมืองที่เราอยู่สะสมประสบการณ์ไปหาร้านกินข้าวไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ดีก็เลยไหนๆเราไปแล้วเราก็ลองคุยกับเขาเขาก็โอเคเราก็เริ่มผมเซตไว้ว่าการทำงานที่ที่สามของผมเนี่ยผมต้องเป็นเป็นเจ้าของ
เท่านั้น
เท่านั้นคือมันเป็น target ของชีวิต
มีทุกคนไหมพี่พี่คิดว่าที่มี target แบบนี้
มีได้มีได้ทุกคน
สามารถสร้างได้
สร้างได้ ผมสร้างแต่เด็กละผมสร้างว่าผมจะทำอะไรผมจะเรียนที่ไหนผมต้องเข้าให้ได้ตาม pattern เป็น pattern ของชีวิตก็ทำได้หมดทุกที่
หลักการนี้วันนี้ที่นำมาเสนอนะ ข้อคิดดีๆ ที่เราได้จากพี่เต้ คือมีการ planning มีการทำ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ถูกจัดสรรขึ้นมาในชีวิตของพี่ถูกกลั่นกรองแล้ว
ถูก set up ไว้ก่อนแล้วคือตั้งแผนไว้แล้วจะทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ลองพยายามเวลา time frame ไม่ได้จำกัดอะไรมากแต่ก็เหมือนเหมือนเนี่ยอะเรียนหนังสือที่ไหนยังไงเรียนปุ๊บเสร็จทำงานที่ไหนที่ที่สามเราจะมาทำเองนะหมายพอถึงเวลาที่ที่สามปุ๊บเสร็จก็อ่ะเราต้องมาทำเองแล้วนี่ก็ต้องมานั่งคิดว่าจะทำอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็ค่อยๆก่อ
ครับ อืม ก่อร่างสร้างตัวกันไป
ก่อใช่ค่อยๆขึ้นมาตาม pattern ที่เราวาง
เห็นช่องทางกันไปลาที่เห็น
ตอนแรกก็วิตกนะว่าแบบว่าจะเออก็ต้องขอยืมเงินคุณพ่อคุณแม่มาทำตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมเราก็ยังไม่ได้มีเงินเยอะมากมายธุรกิจไวน์มันเป็นธุรกิจของสต็อกเพิ่งมันเป็นเงินจมแล้วก็มันก็มีความเสี่ยงเราไม่เคยทำเราไม่เคยเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็พยายามหาอุดช่องที่มันจะมีรูรั่วได้มากที่สุดแล้วก็อ่ะถึงเวลาแล้วก็ลองก็ลองก็ลองทำตั้งแต่ สองพันสิบสาม set up เปิดทำการใน สองพันสิบสี่
ระยะเวลาทั้งหมดทั้งสิ้นกี่ปีแล้วฮะ
ประมาณเจ็ดปีกว่าแล้วก็ตอนนี้ผมมีห้าบริษัท
มีห้าบริษัทแล้วในสิ่งที่พี่ลงแรงลงกายลงใจไปด้วยตัวของพี่เองในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
อุปสรรคเนี่ยผมเชื่อว่าเยอะ
อือหือมหาศาลแต่ด้วยความที่มันเป็นธุรกิจของเราเองเราไม่เคยเหนื่อยที่จะตีสามตีสี่คิดอะไรไม่ออกลุกขึ้นมาหาค้นคว้านอนไม่หลับ
อืม ลุย
ลุยทำแล้วมันไม่เหนื่อยแต่ที่อันนึงที่ผมจะบอกว่าที่มันวิเศษที่สุดคือผมไม่เคยมีวันจันทร์อีกเลยครับทุกวันเป็นวันศุกร์ของผมเคยนึกบรรยากาศวันจันทร์หรือไหมวันอาทิตย์พรุ่งนี้ไปเรียนอีกแล้วโอ้เหนื่อย
แม่งเหนื่อยอะไรอย่างนี้
ไปทำงานอีกแล้วไม่เคยเลยทุกวันเป็นวันศุกร์ศุกร์เจ็ดวัน
นี่คือ mindset ของคนที่ใช้ชีวิตได้ balance
ไม่ชอบคือไม่ไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ผมเป็นคนไม่ชอบเรียนหนังสือแต่ผมเรียนหนังสือดีแต่มันขัดกันคือเราไม่ชอบไงแต่มันต้องทำเพราะเป็นความรับผิดชอบ
ชีวิตโลดโผน
สุด <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับก็ก็พอสมควรตามเด็กวัยรุ่นตาม
พอสมควรในตาม ตามจริตของเรา
ใช่ครับ
ผมเรียกว่าจริตแล้วกันนะ
ได้ครับ
วันนี้เรามาแนะนำสถานที่พักผ่อนแล้วกันนะ ผมเรียกว่าสถานที่พักผ่อนที่ทุกคนสามารถแวะเวียนมาได้ใจกลางกรุงเทพ
ได้ครับ ใช่ครับ
โดยที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ taste ของไวน์ว่า taste ของไวน์เนี่ยแยกประเภทเป็นยังไง มีกี่รูปแบบมาจากไหน แล้วดื่มไปเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ถึงจะพอดีกับตัวเราหรือเปล่า บางคนอาจจะเมาไม่เท่ากันวะพี่
ใช่ครับบางคนแล้วแต่ดื่มหนึ่งแก้วสองแก้วหมอ recommend ให้ดื่มวันละแก้วได้ดื่มได้ทั้งชีวิตวันละแก้วคือข้อดีมันมากกว่าข้อเสียแต่ถ้าคือแก้วเดียวเนี่ยแอลกอฮอล์มันไม่สามารถทำอะไรตับเราได้เพราะว่ามันมีเราก็ดื่มน้ำดื่มอะไรครับแต่ว่าข้อดีมันเยอะกว่าข้อเสียแต่ถ้าคุณกินสี่ขวดเงี้ยมันก็ไม่ดีหรอกครับใช่ไหมฮะก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณการใช้
ครับ อ่าอ่า แต่วันนี้ที่ผมนำมาพูดถึงเรื่องศีลข้อห้าที่เขาบอกว่าสุราเมรยะสามารถยุคนี้นะพูดถึงยุคนี้สามารถที่จะ adapt และใช้มันในทางที่ถูกต้องหรือในปริมาณที่ พอเหมาะ
ถ้ามีวิจารณญาณพอเนี่ยผมมองไวน์เป็นอาหารชนิดหนึ่ง
อืม
มันอาหารคู่อาหารไวน์เมาก็อีกสไตล์หนึ่งแต่คนกินไวน์ให้เมามันไม่เมามันมันเลี่ยนก่อนฉะนั้นหมดมื้ออาหารเขาก็ก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือ loop ชีวิตกินข้าวกับเพื่อนกลับดึกหน่อยห้าทุ่มเที่ยงคืนมันจะไม่ใช่ตีสี่ตีห้าคือมันก็มีข้อดีแล้วการขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายโดยตับมันก็จะทำงานน้อยลงครับมันมาจากธรรมชาติไม่มีการกลั่นซึ่งเป็นเป็น
อืม
process ของการทำแอลกอฮอล์ขั้นสูงคือมันเป็นการแค่หมักมันก็จะไม่มี
fermentation ธรรมดา
ใช่เป็น fermentation ธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวนี้ไวน์ที่นิยมกันเดี๋ยวนี้ก็เป็นพวกออร์แกนิกทั้งหมดไม่มีสารเคมีใดๆตกค้างนะครับ
อืม ซึ่งที่นี่มีไหม
ถ้า
ที่นี่มีไหม
ทุกขวดนะครับเกือบทุกขวดใช่ครับ
ทุกขวด โอเค
เราก็คัดมาแบบว่าให้มันเป็นสไตล์นั้นหมดเป็นไร่ไวน์ขนาดเล็กที่ห่วงคุณภาพอย่างเดียวไม่มีการทำ
วันนี้ อืม
พี อาร์ โฆษณาใดๆเพราะว่าขายหมดฮะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
พี่เต้เป็นคนคนหนึ่งที่ผมทราบว่าสนใจในพระเครื่องของเมืองไทยด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆพี่เต้เรียนนอกมานะ ชอบในพระแบบไหน รู้หรือว่ามีประสบการณ์ที่เบื้องต้นตั้งแต่เด็กเนี่ย พอเราจะเล่าให้ฟังบ้างได้ไหม
ได้ครับคือคุณคุณพ่อคุณปู่เนี่ยเป็นคนนับถือเอ่อพระเครื่องเครื่องรางของขลังอยู่แล้วเนี่ยผมก็พอได้ยินตั้งแต่เด็กตอนเขาคุยกันเอ่อคุณแม่เนี่ยขับรถไปส่งที่โรงเรียนเนี่ยเปิดผมสวดชินบัญชรเป็นกันตั้งแต่ปหนึ่ง
ถามจริง
จริงครับ
ก็คือฟังท่องจำจนเราได้ยิน
จำจนทุกวันนี้ก็สวดสวดได้สวดได้ตั้งแต่ปหนึ่งแล้วก็สวดมาตลอดแล้วก็แล้วก็มีความเชื่อในในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อในในเอ่อคุณงามความดีในเรื่องของกรรมในเรื่องของอะไรใช่ครับมีความเชื่อว่าถ้าถ้าเราเป็นคนดีแล้วก็มีของดีมันก็จะเป็นการส่งเสริมทำให้ใช่ครับ
ในครูบาอาจารย์ด้วย ดับเบิล ซึ่งเป็นเนื้อหาที่วันนี้ไม่มีใครมาพูดถึงนะ บูมจักรเพชรวันนี้นำมาสื่อสารให้ว่าในหนึ่งความคิดคนหนึ่งคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตแต่ละรูปแบบไม่เหมือนกัน มีความคิดยังไง มุมมองกับพระเครื่องมองยังไง แล้วพระอะไรที่ถูกสะสมด้วยจริตที่ชอบ เพราะอะไร
คือหลักๆผมก็ถ้ากลางวันผมก็จะห้อยพระทั่วไปพระสมเด็จพระนางพญาอะไร
เป็นพระ เป็นพระที่เรารู้สึกว่าเราอยากบูชาใน
ใช่ครับก็เป็นเหมือนกับว่าคือผมต้องออกมางานกลางคืนเยอะเพราะว่าขายของขายไวน์ไปเจอลูกค้าร้านอาหารก็คือจะอยู่ในช่วงกลางคืนเยอะแต่ช่วงกลางวันเนี่ยก็จะมีสร้อยเส้นหนึ่งที่แบบว่าส่งเสริมในด้านค้าขายก็จะห้อยพระหลัก
ครับ ชอบในพระเมตตามหานิยม ชอบในพระแคล้วคลาดผมว่าง่าย
ๆอ่างั้นปุ๊บเสร็จใช่ฮะแล้วก็เป็นพระหลักทั่วไปแล้วก็ที่บอกว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องเรื่องการงานการเงิน
ๆอ่า
ทีนี้พอกลางคืนปุ๊บเสร็จเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนสไตล์ของเครื่องรางของขลังของพระเครื่องเนี่ยเออพระที่ผมสะสมเยอะนี่ก็จะเป็นพระสไตล์พระขุนแผนแต่พระขุนแผนเนี่ยทุกคนชอบเข้าใจว่าจะมาในเรื่องของชู้สาวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ครับพระขุนแผนเนี่ยก็คือเป็นพระนักเลงเป็นพระที่ต้องมีใจ
อืม อืม การที่เรียกว่าขุนแผนนี่ก็คือจริงๆเอ่อเรียกจากบ้านเก่านั่นแหละ แต่ถามว่าพระพุทธในซุ้มเรือนแก้วอะไรต่างๆที่เรียกกันว่าขุนแผน
มีเยอะมากใช่
ก็คือสร้างกันหลายวัด
ใช่ครับ
หลายวาระหลายเกจิ ซึ่ง
แทบจะมีทุกวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับวัดดังๆผมว่ามีการสร้างขุนแผน ตั้งแต่อดีตก็อย่างเช่นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนาะ
ใช่ครับ
อย่างพี่เตก็สะสมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ซึ่ง ก็แล้วแต่ในการบูชาซึ่งบางคนเนี่ยเป็นผู้หญิงบางทีอ่ะผมเคยเห็นผู้หญิงอยากแขวนขุนแผนก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ถามว่าเขามองแบบไหนอะไรยังไงนั่นคือหมายที่เขามองกันมา
คือสำหรับผมเนี่ยมันอาจจะทำให้การค้าขายง่ายขึ้นการตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น
พี่แขวนขุนแผนหรือว่าพี่บอกว่าพี่สวดมนต์ชินบัญชรได้นู่นนี่นั่นในหนึ่งวันเนี่ยหรือว่าหนึ่งเดือนเนี่ยมีการทำแบบนั้นไหม
ผมสวดมนต์ทุกวันนะฮะผมใส่บาตรทีละสองสามวันอยู่แล้ว
แสดงว่าชีวิตพี่มองว่าขาวกับดำนี่มันอยู่กับตัวเราได้เลย
ใช่ใช่ครับมันเป็นอาชีพหน้าที่การงานนะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่คนว่าจะพิจารณาตรงนั้นได้มาก
ใช่ฮะจะมองยังไงใช่ครับ
หรือน้อยแล้วมองแบบไหนก็จะเป็นรูปแบบแบบนั้น
ครับ
มีประสบการณ์กับพระขุนแผน
คือประสบการณ์เนี่ยมีมีในแต่ละองค์นี่มีต่างกันก็จะมีความลักษณะความเมตตาลักษณะความมีบางองค์ห้อยและใจร้อนก็มี
อันนี้คือเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยตนเอง
รู้สึกเลยครับ
รู้สึกได้ด้วยตนเองแล้วก็รุ่นเก่าๆก็บอกแบบเดียวกันนะ
ครับ จะไม่ค่อยยอมใคร
ถ้าในของจีนเนี่ยคุณอาจารย์ธาดาพระหนึ่งรุ่นถ้าคนที่มีความรู้จะสามารถเลือกพระเนื้อดินไปใส่กับธาตุอะไรได้
ครับ
ถ้าในทางจีนเนี่ย
ก็ ถ้าในทางจีนเนี่ยก็คนที่ต้องการธาตุดินหรือว่าเป็นคนธาตุทองที่เป็นทองที่ไม่เข้มแข็งต้องการดินไปเสริมเพราะว่าดิน
คนที่ต้องการธาตุดิน เราเราสามารถใช้ได้
ใช่ครับธาตุดินเนี่ยคือจริงๆคือศูนย์กลางคือทำให้การเกาะตัว
ครับ
ยืดหยุ่นก็ได้
ครับ
ดินเนี่ยอยู่ตรงกลางทุกธาตุต้องการดินเพียงแต่ว่าต้องการมากต้องการน้อย
ต้องการเพราะว่าเป็นตัวเกิดอย่างนี้เหรอ
เป็นศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่งอยู่แล้วครับดินก็คือโลกนี่แหละ
อืมอืม
อย่างเช่นสมมุติถ้าเป็นคนธาตุน้ำเนี่ยอ่าอย่างอย่างสมมติพี่เต้เนี่ยถ้าธาตุน้ำเนี่ยช่วงหนึ่งที่ต้องการการควบคุมหรืออยู่กับที่ต้องการให้เป็นแบบรูปแบบเป็น pattern เนี้ยเราก็ห้อยพระเนื้อดิน
อืม
ดินจะควบคุมน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยอยู่ในที่ไหนก็จะตามรูปแบบนั้นอยู่ในแก้วก็เป็นแก้วอ่าแต่ถ้าเกิดอยู่ในเขื่อนเนี่ยเราต้องการน้ำปริมาณมาก มีดินอย่างเดียวที่หยุดน้ำได้เป็นแบบนี้
มีดินอย่างเดียวที่หยุดน้ำได้
ใช่ครับ
โอ้
เนี่ยมันลึกซึ้งมากครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยในเรื่องของการเป็นของศาสตร์ทางจีนมันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้
วันนี้นะครับก็อยากให้พี่เต้แนะนำขุนแผนองค์นี้คืออะไรครับพี่
อันนี้ชื่อพลายกัญญาครับเอ่อผู้สร้างคือเสนาสนอยาท่านยากูจูน
ครับ
จากเอ่อเสนาสนอวัดป่าที่อุบลราชธานี
ครับ
เป็นพระขุนแผนที่มีพิธีการทำเนี่ยซับซ้อนที่สุดใช้เวลาการทำยากที่สุดแล้วก็ท่านทำแล้วแจกคนที่มาทำบุญตอนนั้นคือไม่มีมูลค่าเลย
ถูก
ท่านทำแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นหลักแสนคนใช้แล้วรู้สึกรู้สึกว่าดีถ้าคิดในด้านที่ดีคือท่านจะส่งเสริมการทำดีแล้วก็ชีวิตจะง่ายขึ้น
ครับ ผมถึงถามพี่เต้ไงว่าพี่เต้สวดมนต์จริงเหรอทุกวัน
จริงครับคิดถึงเนี่ยก็คือความผิดชอบชั่วดีนะมันเป็นหลักอยู่แล้วเราก็รู้ว่าทำอะไรก็การสวดมนต์ก็เหมือนเป็นการเอาเกราะมาใส่ตัวเองเตือนเตือนจิตตัวเองให้ทำดี
อย่างนี้เหรอ อ้าว
การใส่พระเนี่ยก็เป็นแค่เครื่องเตือนหนึ่งต้องไม่ประมาทแต่พระก็ช่วยได้แค่จุดจุดหนึ่งใช่แต่ถ้าเอาไปท่านไปใช้ในทางที่ผิดท่านก็ไม่ช่วย
ส่วนหนึ่ง อืม ถามจริงนะ
ฮะ
เคยนั่งแบบกำกับพระของานขอนู่นนี่นั่นไหม
คือ พระทุกองค์เนี่ยผมมีคาถาแยกทุกองค์หมดของแต่ละหลวงพ่อหมดเพราะว่ามีเพราะว่าเพราะจะอาราธนาองค์ไหนขึ้นก็ต้องมีคาถาเฉพาะของเขาแต่ละคนยิ่งพระขุนแผนเนี่ยจะต้องปลุกเสมอนะครับแต่อย่างพระพระหลักเนี่ยเราก็อาราธนาธรรมดาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณขึ้นแต่ว่าพระขุนแผนแต่ละองค์เนี่ยจะต้องถ้าเราได้ปลุกเป็นคาถาพิเศษของหลวงพ่อกวยอะไรแต่ละคนมีคาถาพิเศษมันก็จะช่วยให้ดีขึ้น
สุด ทั่วไป ครับ ใช่ใช่ ก็อาจจะแยกย่อยตามสายวิชากันไป
ใช่ครับก็แค่จำได้ว่าใครเป็นใครแค่นั้นแล้วก็สวดก่อนขึ้นคอ
นะครับ พระขุนแผนถูกสร้างกันหลายวัดหลายวาระหลายพิธีแก่นแท้ของพระขุนแผนจริงๆสุดท้ายแล้วถ้าเรามองเป็นพิมพ์พระพุทธท่านก็คือพระพุทธเจ้า
พระพุทธธรรมดาใช่ครับเป็นพระพุทธ
ถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้แขวนแล้วจะต้องดีเลยมันไม่ใช่สุดท้ายตัวคุณเองจะต้องเป็นตัวเปลี่ยน
ใช่ครับไม่มีพระองค์ไหนใส่แล้วเราเป็นคนดีขึ้นมาได้จิตเราต้องดีก่อนแต่พระในท่านช่วยระดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าช่วยคุ้มครองคนดีให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆใช่ครับในส่วนนั้นที่เรามองไม่เห็นแต่ส่วนที่เราทำเราต้องทำเอง
ก็ยังเชื่อในคุณพระอยู่ ครับ ครับมีหลวงปู่หลวงพ่อองค์ไหนไหมฮะที่ในอดีตรู้สึกว่ามีประสบการณ์หรือว่าไปกราบกับตัวหรือว่าอาจจะไปเคยไปพบไปเจอมา
อ๋อ ที่ได้เคยพบเจอเนี่ยมีความรู้สึกว่าผมนับถือหลวงพ่อเต๋
หลวงพ่อเต๋ นับถือหลวงพ่อเต๋เนี่ยนับถือเนื่องจากประสบการณ์ของวัตถุมงคลชิ้นไหน
ใช่ครับก็มีทั้งขุนแผนมีทั้งกุมาร
ครับ ไม่ได้เชียร์นะอันนี้เขาใช้ของเขาเอง
ใช่ครับ
นะฮะถามว่าวันนี้พระขุนแผนเนี่ยเต็มกล่องไปหมดเลยมีทั้งอาจารย์เปล่งบุญยืน
ใช่ครับ
อาจารย์เปล่งบุญยืนที่พี่เต้เล่าให้ฟังหน่อย
ท่านเป็นฆราวาสท่านก็เป็นฆราวาสคนหนึ่งที่มีความเข้มขลังมีความขมังเวทอยู่สูงนะครับเป็นพระที่โดนทำปลอมออกมาเยอะมากแต่ว่าพระอาจารย์เปล่งเนี่ยแรง
ครับ
แรงในที่นี้ก็คือแบบว่าต้องมีการเส้นนะต้องมีการเส้นอาทิตย์ละหนอะไรเส้นมีแต่พลายนั่นแหละพลายแต่ละองค์ไม่เหมือนกันด้วยซ้ำก็ถ้าทำดีเนี่ยทำดีแล้วเราทำบุญให้เนี่ยมันก็จะส่งผลดีนะครับแต่ถ้าเราเฉไปในทางไม่ดีเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ช่วยเหมือนแรงคูณมันทวีถ้ายิ่งดียิ่งดีคือทำบุญให้เขาทำดีทำทำทำสิ่งที่ถูกแล้วก็เอาบุญให้เขาเนี่ย
เส้นพูดผี อ่า
มันอาจจะได้อะไรมาง่ายกว่าปกตินิดนึงหรือหรือเป็นสไตล์อย่างนั้นใช่ครับเป็นเป็นเคล็ดลับแต่ละอันแต่ต้องเส้นต้องต้องทำความเคารพ
อืมอันนั้นเป็นเคล็ดลับวิชาไป แล้วอย่างองค์นี้ครับพี่เต้ครับ
ครับอันนั้นคือรุ่นปหนึ่งหรือคือรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกน่าจะประมาณปีสองหกมั้งฮะ
อื ม อ๋ออันนี้คือรุ่นแรกของท่าน
รุ่นแรกครับชื่อรุ่นปหนึ่งครับ
โอ้รุ่นมวลสารจัดจ้านเลยนะ
ก็กระดูกล้วนนะครับพวกนี้
มวลมวลสารจัดจ้านเลยอ่ะอย่างเวลาพี่เต้ทำอะไรผมเชื่อแล้วว่า
ใช่ครับแต่
ถ้าสุดเบอร์ก็คือสุดเบอร์จริงๆ
ใช่ครับ
ทุกอย่าง
คำว่าสุดอ่ะอย่างอันเนี้ย
ตะกรุดหนังงู
อาจารย์เป่ง
อาจารย์เป็นทั้งเส้นครับอันเส้นนี้อาจารย์เป็นทั้งเส้นเกือบทุกรุ่น
อาจารย์เป่งทั้งเส้น พุทธคุณทางด้านไหน
ก็ทั้งหมดนะเมตตาล้วนๆเออพระอาจารย์เปล่งจะไม่เน้นสายเหนียว
อืม ครับ
ยกเว้นปิดตา
แสดงว่านี่คือชุดกลางคืน
ก็ไม่ถึงอย่างนั้นแล้วครับก็มีพระหลายองค์ ที่แบบว่าใส่กลางวันใส่อะไรได้คือจริงๆแล้วเนี่ย
The Dark ไม่ใช่อ่ะ
ขุนแผนเนี่ยมีลักษณะหลายลักษณะอย่างหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดเนี่ยออกมาเหนียว
ครับ อืม
อันหลวงพ่อแหยมวัดดอนพุทราท่านก็มีความเมตตาสูง
อืม
จะมีเลขจานวันข้างหลังกำกับเป็นวันให้เลย
ครับ
อย่างผมวันอังคารคือเลขสามท่านมีเลขสาม
ครับ
ก็คือเป็นพระที่ทำให้เฉพาะคนวันอังคารใช้
อืมนี่คือเรื่องราวที่ลึกซึ้งลงไปกว่าคำว่ารู้แต่ลงไปลึกกว่านั้นก็คือศึกษา
นะครับ ครับ
และรู้จริงๆโอเคอย่างขุนแผนครูบาจันตะเนี่ย
ใช่ครับรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเนี่ยก็คือครูบาจันตะเนี่ยเออท่านเป็นพระทางเหนือนะครับมีวิชาล้านนาเนี่ยก็เมตตามหานิยมที่ที่สูงมากมีผงของหลวงปู่ทิมอยู่ด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
อ่ะวันนี้ขอแนะนำขุนแผนรุ่นรุ่นนี้ครับองค์สุดท้ายแล้ว
เอ่ออันนี้ชื่อเอ่อหลวงปู่ชูครับสำนักสงฆ์หินเหล็กไฟ
อันนี้คือขุนแผนกลัวเผาะ
ใช่ครับ
นะครับหรือขุนแผนฟันลูกเดียว
ครับ
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปดาบซึ่งรุ่นนี้เขาบอกว่าอุดผง
มีดาบ
กลัวเผาะที่ใช้น้ำมันลึงช้าง
ใช่ครับ น้ำมันช้างใช่ครับ
คนที่จะเข้าไปเอาน้ำมันลึงช้างตอนตกมันได้นี่ผมบอกเลยถ้าไม่มีวิชามันโดนกระทืบตาย
ตายหมดครับส่วนใหญ่ควานช้างที่เขาไปเอา
แน่นอนเพราะฉะนั้น น้ำมันที่ได้มาก็คือเอามาทำพระรุ่นนี้ก็คือกลัวเผาะหรือขุนแผนฟันลูกเดียวซึ่ง
ใช่ครับ
ต่างชาติเขารู้จักกันมานานแล้วพี่
ส่วนใหญ่ไปอยู่ต่างชาติหมดนะ
มันแต่วันนี้อย่างน้อยได้รู้เรื่องของขุนแผนได้รู้เรื่องของพระเครื่องที่บุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งมีความชอบที่ไม่เหมือนกันอาจารย์ธดาวันนี้มีอะไรที่จะส่งเสริมหรือบอกกับพี่เต้เป็นการ
ครับ
guideline กับธาตุและดวงที่ตั้งไว้แล้ว
Guideline จริงๆเนี่ยนะครับ คือในดวงพี่เต้เนี่ยต้องการธาตุน้ำอยู่แล้ว ซึ่งธุรกิจที่พี่เต้ทำเนี่ยคือเหมาะแล้วก็ส่งเสริมกับสิ่งที่พี่เต้ทำอยู่แล้ว
อืม อ๋อคือหมายถึงว่าจะบอกว่าเขาโชคดีที่เขารู้ตัวเร็วว่าเขาจะต้องทำอะไร
ก็ ผมว่าไม่ได้โชคดีบางอย่างเขาเรียกว่าแรงดึงดูดดีกว่า
อ๋อโอเค
หรือว่าเป็นสิ่งที่กำหนดมาว่าสมมุติว่าถึงเวลาแล้วที่พี่เต้จะต้องมาทำเกี่ยวกับน้ำธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำหรือว่าขายอาหารเครื่องดื่มหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าธาตุน้ำเป็นธาตุที่ให้คุณพี่เต้
อืม อืม ครับ
อ่ะอย่างเช่นเนี่ยเสื้อผ้าสีฟ้าสีน้ำเงินรถยนต์สีดำหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลาเราใช้ลักษณะเนี้ยมันส่งเสริมใช่ไหม
อืม
มันทำอะไรมันง่ายกว่าใช่
ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
นิดเดียว
ลองดูนิดนึง
ลองดูนะครับลองดูได้เลยไม่เสียหายครับ
เสียหายไหม เสียหายไหม
ไม่เสียหาย
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
เชื่อถือได้
มั่นใจเลยครับ
วันนี้คนไปดูเนี่ยมีคอมเมนต์มาได้เนี่ย
ได้คอมเมนต์ได้ครับ
อยากจะติดต่ออาจารย์ธดาติดต่อไง
ติดต่อได้ที่ทางเพจ Decode Life เลยครับ
Decode Life นะครับเพจศาสตร์ตัวเลขพลิกชีวิต
ครับ
แล้วก็ของพี่เต้
ครับผม
ถ้ามีคนอยากจะมาที่นี่ใครที่เป็นสายคอวายนะครับใครที่อยากจะพูดคุยหรือว่ามีความสนใจในเรื่องของการชิมไวน์
ครับผม
หรือว่า taste ต่างๆที่แตกต่างกันออกไปสามารถมาได้ที่ร้าน
The Sophisticated Bar ครับ
โซ
เรามี education ด้วยนะครับ
เอาใหม่
สอนให้คนรู้ว่าตั้งแต่ basic wine ตั้งแต่รู้ไปถึงจนถึงจนถึงเป็น sommelier ได้
แสดงว่าวันนี้นะครับผมขอสรุปไว้นะตรงนี้ว่าบุคคลบุคคลหนึ่งใช้เวลาลงแรงลงกายลงหัวใจลงรายละเอียด detail ทุกอย่างจนมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ทุกคนสามารถทำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับ ถ้ามีความชอบในตัวความชอบใน passion หรือความชอบในสิ่งบางสิ่งเนี่ยทำให้เรามีแรงซึ่งไม่เคยเหนื่อย เราลุกขึ้นมาบอกว่ามันคือถ้าเป็นงานอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่ลุกเราอาจจะไม่ได้มีความ extra ขยันหรือตรงนั้น แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นของของเราหนึ่งสองเป็นความชอบของเรา คือผมโชคดีที่สองอันนั้นมันเป็นมันอยู่ในตัวผมหมด
ซึ่งผมก็โชคดีที่ผมก็เหมือนเรื่องพระเหมือนกัน
ใช่ฮะมันมีแรงพิเศษนะมัน
เออเออผมพอเข้าใจ
มันจะลดความเหนื่อยไป แต่สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยอย่างที่ผมว่าเลยคือทุกวันเป็นวันศุกร์ไม่มีวันจันทร์คุณจะไม่รู้สึกว่ามีต้องมี feeling วันจันทร์อีกเลย
ครับ
ต้องเอาไปใช้เลย
ต้องเอาไปใช้เลย
ใช่ฮะ
นะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่เต้ที่
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ธาดา
สละเวลา แล้วก็นำพระสวยๆมาให้ชมกันในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านอาจจะมีความสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะเดินทางกันมาที่นี่สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะ
ใช่ครับผม
ตรงแมปแผนที่ตรงนี้ที่ขึ้นไว้ให้นะครับ หรือว่าสามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ว่าร้านเปิดกี่โมงอะไรยังไงนู่นนี่นั่น ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกท่านเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในท้ายคลิปนี้นะครับบูมจักรเพชรก็ขอฝากร้านนะครับร้านของผมเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับท้ายซอยทองหล่อซึ่งจะอยู่บริเวณตึกยูเนียนทาวเวอร์นะครับสามารถ search จาก Google Map คำว่ารับเช่าพระบูมจักรเพชรได้เลย ซึ่งใครที่อยากจะติดต่อผมหรือว่านำพระมาตรวจสอบในช่วงเวลาที่ทำการเนี่ยก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์นะครับถึงวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มซึ่งใครที่อยากจะเข้ามาหรือส่งรูปมาทางไลน์เนี่ยก็สามารถส่งมาทางไลน์เบื้องต้นได้นะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถแจ้งจังหวัดของตัวท่านเองแล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อกลับของจังหวัดนั้นๆได้นะครับใครที่มีความเคลื่อนไหวใดๆหรือมีพระเครื่องใดๆที่อยากจะปล่อยหรือตรวจสอบให้ปล่อยเช่าหรืออะไรต่างๆสามารถทำธุรกรรมกับทางร้านได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี หน้าๆสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอฝากเพจใหม่ Decode Life ศาสตร์ตัวเลขพลิกชีวิต ทางเรานะครับรับบริการทั้งดูดวงไทย ดูดวงจีน ปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาราศีที่มีผลต่อดวงดาว ดูจากวันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์นะครับทะเบียนรถรวมถึงการไปดูฮวงจุ้ยถึงบ้านเสริมสิริมงคลต่างๆ ประจำธาตุประจำปีนักษัตรประจำปีเกิด ซึ่งสามารถจัดได้และวางได้นะครับผมก็จะไปกับอาจารย์ธดาเสนีวงศ์ณอยุธยาและผมบูมจักรเพชรนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และนัดเบอร์นัดคิวได้เลยนะครับ